สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องแหม่มก็พากระบะแคปนะคะ สายโตโยต้าบอกเลยว่าห้ามพลาดเลย วันนี้ได้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหากระบะแคปผ่อน 6,000 กว่าบาทมาทางนี้เลยจ้า วันนี้น้องแหม่มจัดมาให้แล้วกับ Toyota Revo Smart Cab 2.4 Entry Z Edition นะคะ คันนี้ได้รถปี 2021 ในราคาเพียงแค่ 389,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครที่อยากได้กระบะแคปปีใหม่ไมล์น้อยนะคะผ่อนถูกๆ มาทางนี้เลยจ้านะคะ ที่นี่เสรีไทยรถสวย มีทั้งหมด 4 สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่กรุงเทพหนองจอกมีนบุรีนะคะ หรือจะเป็นภาคอีสานบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงนะคะ หรือจะเป็นภาคใต้ของเราสุราษฎร์ธานี 2 สาขา สี่แยกตะปานกับสาขาสนามบินนั่นเองนะคะ พี่ๆอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถแวะเข้าชมรถที่สาขานั้นๆได้เลย รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ 100%แน่นอนนะคะ ผ่านการตรวจมาแล้วมากกว่า 600 กว่าจุด ไม่ว่าจะเป็น Good Inspection 344 จุด หรือจะเป็นชิเชอร์นะคะ 274 จุด และก่อนออกนะคะ น้องแหม่มยังมีการตรวจเช็คจากพี่ๆช่างอีกมากกว่า 30 กว่าจุด ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คห้องเครื่องต่างๆนะคะ บอกเลยว่ามั่นใจได้เลย ออกรถกับเสรีไทยนะคะ ได้รถสวยเกรด A แน่นอนนะจ๊ะ วันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะแคปสักหนึ่งคันผ่อนประมาณ 5-6 พัน จัดคันนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ สภาพนี่คือ 99 บวกๆกันเลยนะคะ ป้ายแดงจะอยู่ประมาณ 600,000 กว่านะคะ คันนี้ไมล์เพียง 68,000 เท่านั้นนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีก่อนที่จะไปชมนะคะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของโฉมหน้ากันก่อนเลย คันนี้จะเป็นตัว 2.4 Entry นะคะ ได้โฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่เป็นเส้นโครเมียมแบบนี้เลย ส่วนกระจังด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ มีช่องระบายความร้อนมาให้นะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ โครเมียมยังอยู่ครบเนาะ ให้ดูดวงไฟนะคะ ไฟ multi-reflector นะคะ ตัวนี้ใส่กิ้ง ไฟหรี่ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในกรอบของดวงไฟหน้าเลยเนาะ นี่นะคะ เขี้ยวหมูป่านะคะ ได้ชื่อว่าเป็นโฉมหน้าหมูป่านั่นเอง แค่โฉมหน้าก็ถือว่าดุดันแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แค่โฉมหน้าก็ถือว่าดุดันแล้วเนาะ นี่เลยสภาพสวยมากนะคะ คันนี้ได้สีเทา เป็นสีเทาเงินนะคะ นี่อาจจะมีเลอะนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าสุราษฎร์ฝนตกอีกแล้วเนาะ นี่เลยนะคะ รถเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ 100% แน่นอน ลูกค้ามั่นใจได้เลย ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ จากโตโยต้านะ ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ เป็นยางแม็กซิสอย่างดีเลย ดอกยางหนาๆเน้นๆไปเลย คันนี้เป็นขอบ 16 นะครับ ยางปี 2024 ขับขี่ยาวๆเลยจ้า ในส่วนของสภาพด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบ คันนี้คือแบบสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ใหม่กริบไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดไม่มีรอยตำหนิรอยชำรุด สีนี่คือแบบเนียบมากนะคะ ตัวนี้ นี่ให้ดู ที่รองที่ปัดน้ำฝนคือสีดำ พลาสติกนี่คือไม่มีรอยทรงรอยซีดเลยนะคะ ภาษีพรบต่างๆนะคะ ยังไม่ขาดนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าออกไปแล้วแล้วภาษีมันขาดนะคะ นี่เราต่อให้นะคะ เราต่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลย ออกรถไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เราจัดการให้เองหมดทุกอย่างเลย กระจกก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้ โลโก้ไฮลักซ์ยังอยู่ครบนะ มือจับสีดำ สัญญาณกันขโมยต่างๆ คิ้วกันสาดมีมาให้ นี่เลย ทั้งสองฝั่งนะ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตเดิม กันรอยเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ นี่อาจจะมืดหน่อย นี่ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม ถ้าดูในคลิปไม่ชัดก็สามารถโทรหาน้องแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 064-5197197 นะคะ 064-5197197 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะ นี่ให้ดูเม็ดอาร์ค รูกลมคมกริบ สวยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยจ้ะคันนี้ปี 2021 ไมล์ 68,000 ไมล์ 68,000 เท่านั้น โครงสร้างนี่เลยจ้ะพี่จ๋า หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขยับเขยื้อน ไม่มีรอยทรงรอยซีด หัวน็อตเดิม โครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน นี่เลยจ้ะ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะ สังเกตง่ายๆ มีโป่งล้อนะคะ โป่งล้อจะออกมานิดนึงนะคะ ที่ซุ้มล้อนะคะ จะเรียกว่าโป่งล้อนะคะ เป็นตัว Z Edition เนาะ ด้านหลังนี่เลยนะคะ ไฟเบรก ไฟท้ายต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย โลโก้ ไฟเบรกดวงที่3ยังอยู่ครบ ที่เปิดฝากระโปรงหลังก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ นี่เลย แม็กไลเนอร์ต่างๆ ไม่มีรอยชำรุด ใหม่กริบ ไม่มีเป็นรู สภาพ 99 บวกๆเลย มีตะขอมาให้ 6 จุด สามารถแขวนสิ่งของสัมภาระได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันบ้างดีกว่า ให้ดูก่อนแคป แผ่นมอกแผ่นสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบ หัวนงหัวน็อต โครงสร้างเดิม เม็ดอาร์คเดี๋ยวเก็บเม็ดอาร์คให้ดู นี่โอ้โหขอบยางคือแบบใหม่มากเหนียวมาก รูกลมคมกริบ แคปด้านหลัง เป็นเบาะหนังสีดำนะนั่งได้ 3-4 คน คือเบาะใหม่มากและยิ่งเปิดแคปคือกว้างมากนี่เลย เปิดแคปได้ถึง90องศาเปิดแคปยิ่งกว้างเลยนะคะคันนี้ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าตัวนี้ได้เบาะผ้าเบาะคือใบและนิ่มมาก เย็บด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย กันรอยเดิมๆเลย แผงประตูจะเป็นสีดำนะคะระบบออโต้นะคะตัวนี้ พวงมาลัย แบบ3ก้านหุ้มหนังมาให้แล้วนะเลขไมล์นี่เลยพี่ 68,850 กิโลเมตร ไมล์แท้แน่นอนไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใดไฟหน้าจอสามารถใช้งานได้ทุกดวง หน้าจอทัชสกรีนสัมผัสได้ หน้าจอทัชสกรีนสัมผัสได้เชื่อมต่อบลูทูธ AUX ได้หมดเลย เกียร์ manual 6 speed เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะตัวนี้ภายในจะเป็นโทนสีดำแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครบ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครบเป็นโทนสีดำบอกเลยว่าใหม่มาก แอร์ต่างๆจะเป็นระบบ manual นะถ้าเกิดว่าพี่ๆมองไม่ชัดนะคะพี่ๆสามารถ add ไลน์น้องแหม่มมาได้เลยนะพอดีวันนี้ฝนตกมันไม่มีแสงเลย แสงแดดไม่มีเลยจ้าวันนี้ เพดานคือสะอาดสะอ้านไม่มีรอยแต่อย่างใดสภาพภายในคือ99บวกบวกเลยเดี๋ยวเปิดไฟหน้าจอให้ดูอีกสักหนึ่งครั้ง นี่ ใช้งานได้ตามปกติทุกดวงนะแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลย ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มในราคา 389,000 บาท ปี 2021 กับกระบะแคป Toyota Hilux Revo 2.4 Entry Z Edition นะคะ ไฟเอ่ยอะไรเอ่ยคือแบบติดทุกดวง นี่ ฝั่งนู้นก็เปิดได้นะ นี่ ตรงนี้สามารถใส่แว่นได้ นี่ สภาพคือใหม่มาก ใครได้ไปคือคุ้มสุดๆเดี๋ยวเราไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ก็เครื่องยนต์ 2.4 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลย นี่สภาพด้านข้าง รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอน สภาพใหม่กริบปี 2021 ไมล์ 60,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยจ้าตามมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ Smart Cab นะคะ Revo ของเรา 2.4 Entry Z Edition นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังแรงม้าคือสูงมากคันนี้ให้ดูสภาพห้องเครื่องกันก่อนใหม่มาก ไม่มีรอยสนิม ไม่มีเชื้อรา ตัวนี้จะเป็นฝาดำนะ ฝาครอบเครื่องสีดำ คานด้านหน้า หัวน็อตต่างๆ สภาพเดิม ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำรถสวยเกรด A เราคัดสรรแต่รถสวยเกรด A มา แผ่นเพจยังอยู่ครบ แก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตต่างๆ สภาพเดิมๆ เม็ดอาร์คที่ห้องเครื่องนี่ดูได้เลยหัวน็อตที่ฝากระโปรง ไม่มีรอยถอดรอยแกะ รูกลมคมกริบนี่ให้ดูเม็ดอาร์คแข่งกันความร้อนมีมาให้ของเราจะมีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึง 2 ปีกันเลยนะคะสำหรับใครที่ออกรถกับเสรีไทยไปนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ได้รถสวยเกรด A นะคะ ซื้อไปไม่มีซ่อมแน่นอน เสรีไทยรถสวยมีคำว่ารถสวยล็อกท้ายไว้อยู่แล้วนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลย มีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ ก่อนออกมีการตรวจเช็คให้มากกว่า 30 รายการ และมีการตรวจมาแล้วมากกว่า 600 กว่าจุด ไม่ว่าจะเป็น Good Inspection นะคะ 344 จุดจากประเทศญี่ปุ่น หรือจะเป็นชิเชอร์นะคะ 274 จุดจากประเทศเยอรมัน กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab 2.4 Entry Z Edition ปี 2021 ไมล์เพียงแค่ 68,000 เท่านั้น ในราคา 389,000 บาท คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ออกรถเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้นสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาน้องแหม่มได้เลย 0645197197 นะคะ 0645197197 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย ใครออกรถเดือนนี้นะคะ น้องแหม่มมีโปรโมชั่นพิเศษให้ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 ขับฟรี 3 เดือนนะคะ ออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า หรือจะเป็นนะคะบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้อีกด้วยนะคะ ใครสนใจก็โทรกันเข้ามาเยอะๆเนาะ และใครที่ออกรถเดือนนี้นะคะ น้องแหม่มมีส่วนลดพิเศษให้อีก 5,000 บาทอีกด้วย ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับน้องแหม่มได้นะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับน้องแหม่มได้นะ อยู่ภาคเหนือ อยู่ภาคกลาง อยู่ภาคอีสานนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้าน ส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ อาชีพไหนก็ออกได้ทำสวนพนักงานเงินเดือน พนักงานบริษัท ขับรถ วิ่งรถร่วม ขับรถตู้ รับจ้างกรีดยาง รับจ้างตัดปาล์มนะคะข้าราชการบำนาญออกได้หมดเลยของน้องแหม่มจะมีธนาคารรองรับมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียรตินาคิน กรุงศรีออโต้ ทหารไทยธนชาติ CIMB Odico Tisco กสิกรลิสซิ่งบอกเลยว่ามีรองรับอาชีพคุณลูกค้าแน่นอน ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้ หรือกำลังมองหากระบะแคปนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยๆผ่อนถูกๆ มาทางนี้ได้เลยนะคะ โทรมาได้เลย 0645197197 0645197197 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะให้น้องแหม่มรีวิวคันไหนรุ่นไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ที่นี่เสรีไทยรถสวย มีคำว่ารถสวยล็อกท้ายไว้อยู่แล้ว มั่นใจได้นะคะ ซื้อไปไม่มีซ่อมแน่นอน ซื้อไปไม่มีซ่อมแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยเนาะใครอยากให้น้องแหม่มรีวิวคันไหนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ หากใครอยากจะได้นะคะ หรือว่าสนใจอยากจะออกรถนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแหม่มแปะเบอร์ไว้ให้ที่แคปชั่นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยจ้า บ๊ายบาย และโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ